จับมือเราได้ด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย ครับเรียนเชิญครับขับมอเตอร์ไซค์ลงมาเลยครับ
ซื้อกี่ใบซื้อกี่ใบหนู
ซื้อใบเดียวเหรอ
พวกของเมียเขา
เพราะว่าเขาจับจองเป็นสถานที่นั่งกันแล้ว ไม่ว่าจะ
เขตเนี้ย
มีที่ระยองหนึ่งที่ ที่ระยองกับวัดโขดทิมทารามตรงสวนศรีเมือง แล้วที่เนี่ย มันจะตรงนี้ วัดชินราชขาว
ขาวหมดเลยนะ
สวยสวย เราเลยเรียกหลวงพ่อขาว
หลวงพ่อขาว สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกทุกคนวันนี้มาพบมาบอกกับช่องบ่าวยองหลายๆคือเก้าพี่น้อง มามาวันนี้ห้าสิบห้ามาเที่ยว งานวัด งานวัดน้องอ้อเนาะ
มันสิได้ยินอยู่บ่
งานบุญประจำปีทุกคน วันนี้ห้ามาครับทีมงานพวกเบาเสือเบาเสือกินเที่ยว มันมันนี้ไม่ไอ้ห้าสิบห้ามาเบิ่งลิเกแล้วทุกคนถ้าคิดได้ถ่ายยังๆเลยเพราะว่าเสียงมันดังยังไม่ได้ถ่ายเนาะยังจะถ่ายบรรยากาศรอบๆงานให้ทุกคนเบิ่งเนาะไปทุกคนบ่เอาลายแยกห่าง ไปเจอกันเลย นี่ทุกคน นี่มากับทีมงานเฮานี่ <laughs> โมลี่ไม่ใช่อะไรโมลี่ จาน
สบายดีเนาะช่องบ่าวยองเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
นี่มากับหมอจาน
ช่องแล้วก็ติดตามช่องบ่าวเสือกินเที่ยวเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยว
มาโอเคมาพี่น้อง
ไปไป โอ้ งานใหญ่แล้วคน
เว้าหลายก็หิวข้าวนะ
หิวข่าวเลย
แต่ยังอยู่เยอะนะครับยังอยู่เยอะยังอยู่เป็นร้อยนะครับ ตู้เย็นยังไม่ออกนะครับตู้เย็นยังอยู่เยอะนะครับไม่ต้องห่วงครับ อิชิตันยังอยู่นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็น น้ำมันพืชยังอยู่เยอะนะครับ ข้าวสารยังกองพะเนินเลยนะครับ ของยังมีอยู่เยอะมากนะครับ เตาแก๊สหนึ่งนะครับ เตาแก๊สครับ พัดลมครับพัดลม จับลูกค้าด้วยนะครับจับด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีบัตรมีเบอร์ไว้ด้วยนะครับส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ไม่ได้ทำบัตรจำเบอร์กันได้นะครับ เราถือเบอร์หนึ่งเขาถือเบอร์หนึ่งเขาจะได้จำเบอร์เราได้ด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับ เลือกเอาเลยครับคุณจะเอาเบอร์ไหน
ติดตามผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ และฝากงานเอาไว้ด้วย
ความสนุกอย่างนี้นี่เองนะครับ ใจเย็นๆนะครับ
เอาลอตเตอรี่ออกแล้ว
ใจเย็นนะครับ
ลอตเตอรี่ได้ลอตเตอรี่ครับ
หกล้านเหรอ
ก็แล้วแต่โชค
คนร้ายแห้งอะไรแล้วก็
คืนวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วแต่โชค
ครับ
พบกันที่บ้านเลขที่
ได้
สิบสาม หมู่สาม
วัดใหม่โอเคเลยนะครับอ่า
พระไม้หอมด้วยนะครับ
กำรถอยู่ใกล้ๆคนมอบนี่แหละอยู่วัดใหม่นี่เองนะครับโชคดีมากนะครับไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ
คนร้ายแห้งอะไรทุกคนเลย อาญาเลย
ครับเรียนเชิญครับขับมอเตอร์ไซค์ลงมาเลยครับ
ซื้อกี่ใบซื้อกี่ใบหนู
ซื้อใบเดียวเหรอ
โชคของเมีย โชคของเมียเขา ภรรยาเขาซื้อภรรยาเขาอ่าภรรยาเขาเป็นคนซื้อเขาไม่รู้เขามารับอย่างเดียว
ผู้พิเศษสักคณะหนึ่งไปประดับเกียรติในงานของท่าน อย่าลืมนึกถึงนะครับเพลงของท่านนักร้องของคุณ
อ่ะ พวกนี้เอาขึ้นไปข้างบนดิ
นพรัตน์ไม้หอมครับเรายินดีรับใช้
ฝั่งนี้เป็นโซนสไลเดอร์นะทุกคน
สายตา ผู้ชมที่เคารพรักทุกๆสถานที่
เด็กๆเล่นด้วยนะ คากะลีเลย
และคืนนี้ขอนมัสการ
ครับ
เขาเอินมามงหอคอยนะมง
กราบขอบคุณ
ด้วยนะครับยินดีกับ
ชงๆไงพ่น
หนองอ้อนะครับกราบขอบพระคุณ
ผู้โชคดีด้วยนะครับ คนที่ไม่ได้รับรางวัลก็มาร่วมทำบุญกันนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมทำบุญวัดบางหนองอ้อนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดหนองอ้อนะครับ
ไม่ต้องเสียใจพรุ่งนี้มีตื่นเช้า
เสียงกระสีดังๆในอยจักหน่อยเด้อทุกคน
โอเคเลยครับตามนั้น
ครับ ครับผม
มากับมอลี่มาเนี่ยนี่มอลี่เว้ย
ให้กับศิลปินด้านหน้าเวที
เออยังอาจารย์
ทั้งฝ่ายพระและฝ่าย
มากับมอซาลี่
ขอกราบขอบพระคุณ
อาจารย์เนี่ยจ้านะ
เขาจะตีกัน
นะครับ
เนี่ยยังอาจารย์
แล้วลิเกเขาจะตีกันแล้วเรา
เสียงปรบมือนะครับ
เนี่ยจ้านะ
อย่าไปยุ่ง
และก็รอย
เราเอา
โอ
ยิ้ม
ของ
ถ่ายรูปไว้ห้น่อยนะครับถ่ายรูปไว้หน่อย
ถ่ายแต่คลิป
กำลังใจที่ดี
นะครับผู้
ตอน
นะครับให้กับ
วันนี้เนี่ยออนวันนี้กอง
สนับสนุนเรานะครับกับ
ศิลปินของ
วันนี้กองไงนะ
ผู้โชคดีนะครับ
วันนี้กองไงนะ
รับ
ที่เคารพ
สออนสวัสดีค่ะ
ผู้โชคดีนะครับ
คืนนี้
ถ่ายรูปไว้หน่อย
คากะลีพอนะ
นะครับก่อนอื่นนะครับขอกราบขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้
คากะลี
โชคดีนะครับ
มอบรางวัลน้ำใจ
ก่อนจะกลับกันไป
ทั้งฝ่ายพระและฝ่าย
ถ่ายรูป
เนาะ
นะครับ
แวะเวียนกันมาที่กอง
ครับผู้สนับสนุนผู้โชค
บรรยากาศ
อำนวยการ
ดีนะครับ
สุดยอดเลยข้างบนเนี่ย
กันก่อน
ดีด้วยนะครับยินดีด้วย
เคารพรัก
บรรยากาศดีครับ
นะครับกับผู้โชคดีนะครับ
ก่อนจะกลับกัน
เนาะ
คืนนี้ฐานะ
ไป
แจ๋ว
ผู้
แวะเวียนกันมา
เลยว่ะ
หรือฐานะท่านเจ้าภาพนะครับได้
ที่กองอำนวยการกันก่อน
ขอให้ทุกท่าน
แค่
ศิลปินนะครับได้
แม่
ขอบคุณท่าน
มอบบทเพลง
พอลิเกเปิดทำการแสดงมันก็
สนับสนุนเป็นอย่างสูงนะครับที่มอบน้ำใจให้กับวัดหนองอ้อนะครับ
นะครับ
มันก็จะประมาณนี้แหละเนาะ
ศิลปินท่านแรกนะครับก็จะเป็น
เราก็จะนั่งเหงากันละ
และก็
เนาะ
จะปิดท้าย พระเอกของท่านนักร้องของคุณ
มันก็จะประมาณนี้
นงลักษ์ไม้หอมนะครับและช่วงนี้พบกับศิลปินท่านแรก
เราก็จะนั่งเหงากันแล้ว เพราะว่าเขาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันแล้ว
จากไมค์ทองคำครับ
ไม่ว่าจะลุก
ช่วงแรกพบกับสุดหล่อนะครับพระเอก พบกับน้องฟุ๊กสราวุธครับ และช่วงนี้กำลังเราท่านได้มีสองวันและสองโตไปขอบคุณกับท่านทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมกันทอดป่าให้กับทางวัด
อาญาเลยเนาะอาจารย์ คนร้ายขนาดว่ากัน แต่ว่าม่วนนี่ มีจากเพลงหนองไม่ติดลิขสิทธิ์
ครับก็ขอเชิญด้านในเลยนะครับพี่ชายพี่สาว
ครับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับใครลุ้นมอเตอร์ไซค์ต้องมีพรุ่งนี้แล้วนะครับ
มาด้านในนะครับ ธูปเทียนทองดอกไม้ ยังเปิดจำหน่ายอยู่
น้องโชคดีนะครับซื้อกี่ใบไม่แน่ใจนะครับแต่
ยังเปิดจำหน่ายอยู่
เป็นหอผ่าในวงเขาเกิดมาทุกคน
ได้มอเตอร์ไซค์ไปแน่นอน
ธูปเทียนทอง
สูง
ก็
ดอกไม้
ของรางวัลทยอยออกเรื่อยๆนะครับของรางวัลทยอยออกเรื่อยๆ
ที่กองอำนวยการนั้นยังเปิดบริการอยู่
ครับ
ครับ
วันประกาศ
ก็ขอเรียนเชิญกับกับพี่น้องทุกท่านก่อนจะกลับกันในคืนนี้
ใจเย็นๆนะครับ
มาท่านแล้วกำลังสร้างใหม่
ก่อนจะกลับบ้านกันไปในคืนนี
นะครับกำลัง ดำเนินการขึ้นของรางวัลให้อ้ยู่นะครับ
เรามาทำบุญกัน
พ่อขาวนะ
หลวงพ่อขาว
ก่อน
หลวงพ่อขาว มีอยู่สองวัด วัดแรกคือระยองโขดทิมทารามหลวงพ่อขาววัดโขดทิมทาราม และวัดนี้คือหนองอ้อเป็นวัดที่สอง
พัดลมตัวใหญ่ๆยังอยู่
สองวัด
ไปดูได้
เยอะนะครับข้าวสารยังอยู่เยอะนะครับ
หลวงพ่อขาว ในประเทศไทยมีแค่สองวัด
ไม่ใช่
ตู้เย็นยัง
ยังไม่รู้แต่แต่ที่เที่ยวมา
อ๋อ
เจ็ดแปดตู้นะ
คือมีสองวัดเนี่ย
อ๋อในเขต
ครับตู้เย็น
วัด
เนี้ย
ยังไม่ออกสองสาม
ขอบเขตเนี้ย
มีที่ระยองหนึ่งที่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดตู้นะครับตู้เย็น
ที่ระยองกับวัดโขดทิมทารามตรงสวนศรีเมือง
ตู้ซักผ้าก็ยังอยู่นะครับ
แล้วที่เนี่ย
หม้อหุงข้าวเตารีดยังอยู่เลยนะครับ
มันจะตรงนี้ วัดชินราชขาว
ขาวหมดเลยนะ
สวยสวย เราเลยเรียกหลวงพ่อขาว
ใจเย็นๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
หลวงพ่อขาว
ท่านที่รอนะครับ
แล้วได้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนได้นวดเท้า ได้นวดเท้าคนที่เจ็บป่วยขึ้นมาจะหายเมื่อยหายเจ็บเพราะว่าได้นวดเท้า อะไรฮะ ยกขึ้นเลย หลวงพ่อ ทำที่หลัง ยกขึ้นก่อน เรียนเชิญมารวมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะครับ
ออนไม่ไปเรียนนอน ไปแล้ว นี่นี่ออนนี่เรียนนี่ ออน เคยมันเคยขี่ป่ะ เคยขี่ป่ะ เฮ้ยขี่มาอ่อน เอาล่ะ เฮ้ยอ่อนคืนแล้ว เอ้ย ครบทีมเลย ไม่ไม่พัดลมไม่เข้าได้เลยไม่จานพัดลม โอ้งานวันนี้มาไพ่แล้วมันมนต์เรื่องเลย ไปไปหาเราจะต้องกินไปปะ ยัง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  นั่นเซตเขาอีกแล้วเนี่ย เฮียจักอยู่ใช่เฮีย แนวหาเฮียอยู่บ่เห็น รอซอยได้ไปดิ รอซอยได้ ซอยนี่บ่
ได้ล้วงไหนะครับ
ไปแล้ว
ซื้อบัตรแล้ว
มีหยังกินบ่ซอยนี่
มาล้วงเลยนะครับ
ไปยัง
เดี๋ยวจะเสียสิทธิ์นะครับ
กางเกง ออนซอยข้ามออน ซอยข้าม ใส่กรอก ของกิน เอาละเนาะทุกคนเนาะ เฮาไปเที่ยวงานก็ บ่ได้ปิดคลิปซ้ำอยู่งานเฮามาปิดคลิปอยู่ลานเนาะเฮามาฮอดเลย ก็เฮาสิถ่ายเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆแล้วเฮาก็บ่ได้ ถ่ายหยังมากมายเนาะก็บ่ได้เว้าหยังดอก ถ่ายบรรยากาศในงานให้เบิ่งทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เฮาจบไปเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะทุกคนเนาะสำหรับ คลิปนี้บ่ยองนะไรสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน